หลวงพ่อสุนวัดศาลากุล อ๋ออันนี้หลวงปู่สุข วัด พลับ กิ่งยานวิทยาคม เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่นแรก
เป็นสียางว่าถ้าพี่ดอก
อืม
อันนี้เหรียญหลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้า
เอายังไง
อันนี้นางกวักไม้แกะ ของปู่บุญวัดกาลางบางแก้ว อันนี้หลวง พระปิตาจัมโบ้ ใบลาน หลวงพ่อกลั่นวัดพยา วัดบางนมโคหลวงพ่อปานครับ โอ้ยทวด สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์
เสียงดีป่ะ หาแกล้งเขาได้เขาให้เด้ออยู่ของจริงอยู่หรือเปล่าพี่ทักใหม่เลย
อันนี้ไลฟ์สดไอ้แบบป้า ให้คนเบิ่งนะ
เนาะ
อันนี้พิมพ์ หลวงปู่สุขอันนี้ พระสมเด็จวัดปากน้ำครับผม อันนี้ อันนี้ไม่ต้องปิดหน้าเขาไว้ครับเดี๋ยวเขาจะ อันนี้ เหรียญแสนรอบนรงค์
พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า
รุ่นอันนี้ปู่ชารุ่นแรกปู่ทิมวัด มาดูวันละนิดละหน่อยนะ เจ้าสัว พระเจ้าสัว สวย ที่ระลึกโอนเหรียญหล่อหนังสือเก่าเหรียญหล่อรูปไข่ครับนี่ดู ดูโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ไม่เลยละ ขายซื้อหัวมันเนาะเอาพิษหมากับไรเนาะ หมากัดน่ะเจ้าของไอ้ หมูน่ะ
พระแก้วมรกตแก้วมรกต หนังสือเก่า เอามาเล่าใหม่ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย หนังสือมีนะครับใครสนใจเล่มเล่มนี้ห้าร้อยครับผมไม่แพงครับรวมส่ง เออไม่ยังไม่รวมส่งครับผม เล่มนี้ครับ
เรียบอะไรห้าร้อยขายแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
หนังสือพระเก่ามันจะหายากเนาะมันถูกนะนี่ นี่ครับมีเยอะครับห้าร้อยครับค่าส่งห้าสิบบาทครับผม นี่ครับผม มีเยอะครับ ข้างด้านในครับดูครับอันนี้ปีหกศูนย์ครับพิมพ์นิยมนะครับผม สนใจทักเลยครับผม ขอบคุณครับโอเคครับ